ในพื้นที่ที่ผู้คนมักจดจำด้วยข่าวสารยังมีอีกมุมหนึ่งที่เงียบงามคือเสียงของศิลปะที่ค่อยๆดังขึ้นจากหัวใจของเยาวชนปลายด้ามขวาน โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคาร จังหวัดปัตตานี ที่นี่เสียงจากการฝึกโขน ศิลปะการแสดงอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติ คือเสียงของความหวังที่ครูและนักเรียนชมรมโขนเยาวชนแดนใต้ได้เปลี่ยนห้องเรียนให้กลายเป็นเวทีของโอกาสที่เปิดกว้างขึ้นสำหรับทุกคน
กิจกรรมนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันมีมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อย ห้าสิบสอง โดยที่โรงเรียนในเมืองเนี่ยเขาเริ่มทำเป็นจุดเล็กๆกันมาก่อนนะครับ แล้วก็กิจกรรมนี้ยาวนานมาก็เกือบประมาณ สิบ ปีแล้ว สิบ ปีเต็ม ผมก็ผนวกกับกิจกรรมที่เราทำในที่โรงเรียน ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราทำโขนขึ้นมา เพื่อที่ว่าอยากจะดึงเด็กนักเรียนเข้าห้องเรียน แล้วก็ดึงเด็กนักเรียนจากไม่มาโรงเรียนเลยเนี่ยให้มาโรงเรียน ก็เลยเป็นตัวเริ่มต้นครับที่ผมจะฝึกโขนขึ้นมา
ตอนแรกไม่ไม่ได้มีความสนใจในด้านนี้เลยครับก็คือเหมือนเพื่อนกลุ่มเดียวกันได้ไปเล่นโขนแล้วตอนเย็นเนี่ยคือครูฉัตรให้เพื่อนๆเนี่ยมาซ้อมผมก็รอกลับบ้านกับเพื่อนแล้วก็ครูฉัตรเห็นว่างก็เลยให้มาซ้อมด้วยก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของการได้เข้ามาชมรมโขนครับ
เพราะว่าชอบครับ เข้ามาก็คือชอบเลยครับเล่นโขนเป็นครั้งแรกตอนนั้นก็คืออยู่ม สี่ ครับเพื่อนชวนเข้ามาครับก็ได้ลองเล่นก็คือชอบเลยครับสนุกครับอยู่กับเพื่อนๆ
ก่อนจะเล่นโขนผมได้รำโนรามาก่อนครับแล้วก็มันมันจึงได้มีพื้นฐานการรำมาด้วยตอนม สี่ ครับได้เข้ามาเรียนแล้วก็ได้เจอครูฉัตรได้เข้ามาชวนให้ลองไปเล่นโขนดูไหมอะไรแบบนี้ครับผมก็ลองเล่นลองเข้าไปเล่นครับ
หลังจากนั้นพอเราทำกิจกรรมเหล่านี้ครับ มันกลับกลายเป็นว่ามีผู้คนในพื้นที่สนใจ เราก็นำเด็กๆนะครับไปบริการชุมชนในพื้นที่นะครับ ตอนแรกๆเขาก็อาจจะงงๆหน่อยว่า เอ๊ะ โขนมันมาได้ยังไง เพราะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาเลยในโรงเรียน ซึ่งโรงเรียนเนี่ยพอเราทำกิจกรรมไปก็เกิดการมีชื่อเสียงมากขึ้นนะครับ โดยการที่ว่าเห็นว่าโรงเรียนสายบุรีมีโขน เขาก็พาไปแสดงงานต่างๆนะครับ แล้วก็ด้วยเด็กของโรงเรียนสายบุรีเนี่ยที่เล่นโขนเนี่ยครับ ก็มาจากหลากหลายพื้นที่นะครับ เราก็พยายามที่จะเอาโขนของเราเนี่ยไปตามชุมชนที่เด็กอยู่นะครับ ผู้ปกครองเขาก็เลยเห็นว่าลูกของเขาเนี่ยมีกิจกรรมที่ทำแล้วก็เกิดประโยชน์กับตัวนักเรียนเองด้วย ต่อครอบครัวด้วย ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นครับที่ โขนเกิดขึ้นในโรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารครับ
จากจุดเริ่มต้นที่ต้องการใช้โขนเพื่อช่วยให้เด็กมีกิจกรรมที่ทำให้พวกเขามีพัฒนาการ ในวันนี้การเดินทางของโขนเยาวชนแดนใต้ได้ส่งต่อพลังแห่งอนาคตให้กับเด็กในชมรมที่ได้รับโอกาสทางการศึกษาก้าวสู่รั้วมหาวิทยาลัยทั้งในจังหวัดสงขลาและกรุงเทพมหานคร
ถ้าจบม หก ไปก็มีทุนเรียนฟรีให้ ถ้าไปเรียนเกี่ยวกับทางสายนี้ทางสายนาฏศิลป์หรือว่าทางครูเรียนครูโตโดยตรงอะไรเงี้ยครับ จบม หก ปุ๊บเราก็ได้ทุนไปเรียน แล้วก็รู้สึกว่าโชคดีครับ ไม่ไม่รบกวนเงินทางบ้านเยอะเกินครับ
ทุนเนี่ยครูเขาหามาให้ครับ ก็คือเป็นทุนของจากวิทยาลัยนาฏศิลป์ครับสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์
ได้ทุนของเด็กสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับของสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ศาลายาครับแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะไปศึกษาที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ศาลายาครับ
เป้าหมายก็คืออยากเป็นครูครับ อยากสอนเด็กๆครับ
ไปถึงให้ไกลที่สุดครับก็คืออยากจะกลับมาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราครับมาให้ผู้คนรู้จักโขนมากขึ้นมาเผยแพร่โขนในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราแล้วก็จะอนุรักษ์โขนต่อไปแบบนี้เรื่อยๆครับ
อนุรักษ์ไว้เยอะๆครับ เพราะว่าส่วนมากผมว่าคนต่างประเทศเนี่ยน่าจะรู้จักโขนอยู่แล้วครับ น่าจะรู้จักโขนอยู่เยอะอยู่แล้ว แต่คนไทยส่วนมากเนี่ย คนในประเทศเนี่ยส่วนมากบางกลุ่มเนี่ยจะมีเฉพาะบางกลุ่มครับที่รู้จักโขนจริงๆ เป้าหมายที่ไปเรียนใช่ไหมครับ อยากไปพัฒนาตัวเองครับ ใช่ แล้วก็อยากเอาความรู้ที่เราไปเรียนเนี่ยกลับมาพัฒนาสามชายแดนภาคใต้ครับ เพราะว่าสามชายแดนภาคใต้ของเราครูนาฏศิลป์มันน้อยมากครับ
โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารเป็นโรงเรียนที่ประกอบด้วย มุสลิม พุทธ และก็จีน หรือพม่าเขมร ซึ่งเป็นพหุวัฒนธรรม ซึ่งเมื่อโรงเรียนมีนักเรียนที่หลากหลาย โรงเรียนจำเป็นต้องจัดกิจกรรมที่สามารถเชื่อมโยงต่างๆ เพื่อให้นักเรียนมีความสุข เราก็เลยได้ได้จัดการศึกษาเรื่องโขนเพื่อมาเป็นกิจกรรมในการทำให้นักเรียนนั้นได้เรียนอย่างมีความสุข ซึ่งโรงเรียนนั้นสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นจัดห้องเรียน จัดเป็นชุมนุม จัดเป็นกิจกรรม และล่าสุดนะครับ โรงเรียนก็จัดเป็นหลักสูตรพิเศษของโรงเรียนคือหลักสูตรสุนทรียศาสตร์ ด้านนาฏศิลป์เข้าไป เพื่อให้นักเรียนได้เรียนวิชานาฏศิลป์ หรือวิชาอื่นๆที่สนใจเป็นการเฉพาะตามความต้องการ แต่ที่สำคัญที่สุดคือเป็นการสร้างโอกาส พื้นที่นี้มีพื้นที่ที่ยากจน พื้นที่ที่ห่างไกลการศึกษา แล้วก็ มีมีปัญหาความมั่นคงอยู่ เสร็จแล้วเมื่อผมอยู่ผมก็สามารถดึงเด็กเหล่านั้นเข้ามาเรียนโดยใช้กิจการโขน เมื่อเด็กมีการศึกษาความคิดของเขาทัศนะของเขา เขาก็จะเป็นทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง เป็นทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ทำให้เขามีการพัฒนาตัวเอง ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองได้ศึกษาต่อ เพราะเราเปลี่ยนทัศนคติของเขาแล้ว ผมก็เลยมองว่าโขนตัวนี้เป็นความภูมิใจที่สามารถพัฒนาเยาวชนในพื้นที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้วยใช้โขน
นอกเหนือจากการให้ความสนับสนุนชมรมโขนเยาวชนแดนใต้แล้ว โรงเรียนสายบุรีแจ้งประชาคารยังเปรียบเสมือนศูนย์กลางของการสร้างอนาคตให้กับเยาวชนที่ต้องการโอกาส โดยนักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวนหนึ่งได้รับคัดเลือกจากโรงเรียนให้เข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ และทำให้พวกเขามีโอกาสทางการศึกษามากขึ้น
ตอนที่ได้ไปอยู่บ้านอุปถัมภ์นะครับผมรู้สึกดีใจมากๆเลยครับเพราะว่าครอบครัวอุปถัมภ์ของผมเนี่ยเป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆครับแกแบบว่าใส่ใจดูแลผมทุกๆอย่างเลยครับเหมือนผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ชอบกินเนื้อวัวใช่ไหมครับแกก็แบบหาไก่หรือว่าหาอะไรต่างๆครับที่แบบว่าให้ผมสามารถกินได้ครับ
ก็ได้ไปอยู่ครอบครัวอุปถัมภ์ที่ชุมชนบ้านปากลัดอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะพอไปอยู่ตรงนั้นเขาก็แบบต้อนรับเราดีมาก แล้วก็กินข้าวก็กินพร้อมหน้าพร้อมตาปะก็ตักกับข้าวให้อะไรอย่างนี้ค่ะ แบบรู้สึกอบอุ่นมากค่ะ
จากที่ผมได้เข้าร่วมโครงการนะครับผมรู้สึกว่ามันทำให้ผมรู้สึกมั่นใจมากขึ้นที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวได้ครับเพราะว่าเหมือนตอนที่ผมเข้าร่วมโครงการนะครับผมต้องไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวใหม่ในพื้นที่ใหม่ๆครับคนคนเดียวครับแล้วก็เป็นเดือนหนึ่งใช่ไหมครับเหมือนเป็นการฝึกซ้อมตัวเองในการใช้ชีวิตคนเดียวให้เป็นครับ
ค่ะหนูก็จะเอาประสบการณ์ที่ได้จากโครงการนี้ค่ะ ในส่วนของการที่เราได้อยู่ร่วมกันในสังคม แล้วก็ต่างพหุวัฒนธรรม แล้วก็ในความกล้าแสดงออกนะคะไปต่อยอดในระดับของมหาลัยที่หนู กำลังจะเข้าไปเนี่ยค่ะ ก็หนูเนี่ยจะเข้าคณะเภสัชนะคะมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
หลังจากที่เรียนจบนะครับผมก็มุ่งมั่นตั้งใจว่าจะสอบจะบรรจุเข้าที่โรงพยาบาลใกล้บ้านครับเพื่อที่จะว่าทำงานใกล้บ้านแล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวครับแล้วก็ได้มาเป็นส่วนช่วยในการพัฒนา ในพื้นที่ของตัวเองด้วยครับ
ศิลปะวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์อย่างการแสดงโขนได้กลายเป็นแรงบันดาลใจอันงดงามที่วางรากฐานให้เยาวชนได้เติบโตไม่ใช่แค่เติบโตอย่างมีความรู้แต่เติบโตด้วยหัวใจที่งดงามพร้อมส่งต่อพลังแห่งความฝันให้กับคนรุ่นต่อไปบริษัท Idemitsu Apollo ประเทศไทยจำกัดขอร่วมเป็นอีกพลังที่ผลักดันฝันให้เดินหน้าโดยการมอบทุนการศึกษาให้กับทางโรงเรียนเพื่อใช้สนับสนุนกิจกรรมการสร้างสรรค์ของเยาวชนในอนาคตเพราะเราเชื่อว่าพลังแห่งอนาคตคือพลังจากเยาวชนที่มีคุณค่าในปัจจุบัน การเดินทางของ Journey of Dreams ในซีรีส์แรงบันดาลใจจากชายแดนใต้เราเดินทางจากปัตตานีมายังจังหวัดยะลา เพื่อพบกับวงออเคสตราเยาวชนเทศบาลนครยะลาที่ใช้เสียงดนตรีเป็นสื่อสันติสุขและสร้างความเข้าใจในการอยู่ร่วมกันของสังคมพหุวัฒนธรรมจากจุดเริ่มต้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่เมื่อเทศบาลนครยะลาได้ริเริ่มก่อตั้งวงดนตรีออเคสตราเยาวชนเทศบาลนครยะลาได้แสดงผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาประชาชนจำนวนมากรวมถึงสร้างชื่อเสียงให้กับคนยะลาเป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ต้นกำเนิดเลยก็คือตั้งแต่ที่เริ่มมีสถานการณ์ความไม่สงบก็เกิดความไม่ไว้วางใจกันระหว่าง ประชาชนนะคะทีนี้โดยท่านนายกพงศักดิ์ค่ะยิ่งชนเจริญท่านนายกอาก็ท่านก็หากิจกรรมที่จะเป็นสื่อกลางให้กับพี่น้องประชาชนในจังหวัดยะลาค่ะได้มามีกิจกรรมทำร่วมกันก็พิจารณาเลือกคัดเลือกกันก็มาลงตัวที่เรื่องของดนตรีค่ะเพื่อให้เกิดความสมานฉันท์แล้วก็เกิดความรักความสามัคคีค่ะก็เลยลงตัวที่ดนตรีออเคสตราค่ะ ในแต่ละเครื่องดนตรีหลายๆประเภทเนี่ยค่ะมันก็เหมือนกับเป็นการสื่อให้เห็นถึงความหลากหลายของประชาชนที่อยู่ร่วมกันนะคะแล้วก็มันมีความแตกต่างดนตรีออเคสตราเนี่ยมันจะต้องเล่นพร้อมๆกันเล่นร่วมกันซึ่งมันก็สื่อให้เห็นถึงว่ามันจะต้องมีความสามัคคีนะคะมันต้องมีความกลมเกลียวมันต้องมีการเรียนรู้ซึ่งกันและกันมันถึงจะเล่นเครื่องดนตรีให้ออกมาเป็นเพลงที่ไพเราะได้
การเดินทางของวงออเคสตราเยาวชนเทศบาลนครยะลา นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จนถึงปัจจุบันได้สร้างนักดนตรีคลาสสิกมากฝีมือระดับไว้หลายคน และหนึ่งในนั้นคือครูบุญธิดาอินทกาศหรือครูหมูหวานที่เข้าร่วมโครงการในฐานะเยาวชนรุ่นแรกของวงและได้กลับมาเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนวงออเคสตราของเยาวชนเทศบาลนครยะลาให้ก้าวเดินต่อไปตามจุดมุ่งหมายที่สร้างเอาไว้
จริงๆสิ่งที่เรา สิ่งที่เรากลับมาทำอ่ะพอได้กลับมาทำสิ่งที่ที่วาดหวังไว้ว่าอยากจะทำคืออะไรที่เคยเคยเป็นจุดบกพร่องในรุ่นเราอ่ะเราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับรุ่นถัดๆไปก็พยายามที่จะมีการพัฒนาปรับปรุงแก้ไขไม่ว่าจะเป็นกระบวนการในการสอนหลักสูตรหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตารางเรียนนะคะแล้วก็ในเรื่องของ การเรียนเรื่องของวินัยความรับผิดชอบเรื่องของทัศนคติมุมมองอะไรหลายๆอย่างที่จะทำให้ชีวิตของเด็กหนึ่งคนเนี่ยพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นได้เนี่ยก็คือเราพยายามที่จะปรับทั้งหมดอันเนี้ยให้ให้ดีขึ้นกว่ารุ่นที่เราเคยเรียน ก็ก็เหมือนมันเป็นทางเลือกในชีวิตหนึ่งที่เขาเลือกที่จะมามาที่นี่ก็ก็เลยคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นจุดเด่นของวงแล้วสิ่งที่ได้คือมิตรภาพที่มันได้ตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันจนว่าไม่รู้แหละจะกี่สิบปีแบบจะจากกันไปแล้วไปเรียนต่างคนต่างที่ไปทำงานคนละที่แต่ว่ามิตรภาพอันเนี้ยมันยังคงมีเหมือนเดิมเพราะว่าเมื่อวานก็เลยคิดว่าอันเนี้ยมันเป็นจุดเด่นของวงออเคสตราที่มันมีมาตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งจนถึงรุ่นปัจจุบัน
นอกเหนือจากครูหมูหวานแล้ว วงออเคสตราเยาวชนเทศบาลนครยะลา ยังมีอีกหนึ่งบุคคลที่ขับเคลื่อนให้นักดนตรีของวงประสบความสำเร็จในระดับประเทศ อาจารย์วิรศักดิ์อักษรถึงผู้ทำหน้าที่ conductor ประจำวง
ทำงานกับเด็กและเยาวชนมันก็ต้องแก้ปัญหา หลากหลายผมอะอยู่ในทางด้านดนตรี ก็จะแก้ปัญหาทางด้านดนตรีเช่นทำยังไงให้สามารถเล่นได้หาวิธีเอาแบบฝึกของฝึกหัดอะไรต่างๆเหล่านี้มาอันนี้ผมจะในด้านดนตรีแต่ว่าในขณะที่ซ้อมดนตรีเนี่ยเราก็จะปลูกฝังแนวคิดปลูกฝังแนวคิดของสิ่งที่ว่าเออสิ่งที่ดีการอยู่ร่วมกันการทำงานเป็นทีมเพราะดนตรีมันก็คือ harmony ใช่ไหมมันต้อง harmonize กันอ่ามันก็จะต้องแบบว่าให้มีการประสานกันเราก็จะอาศัยดนตรีนี่แหละมาสอนการที่จะให้ใช้ชีวิตอยู่อย่างผสมผสานตอนไหนที่เป็นบทบาทเด่น เป็นนำ ตอนตอนไหนที่เราเป็นรองต้อง support ยังไงเมื่อเปลี่ยนหน้าที่กันคนอีกคนหนึ่งนำ อีกกลุ่มหนึ่งก็ต้อง support ที่ดีต้องต้องต้องประสานกันให้ดีมันเป็นปรัชญาชีวิตธรรมดาแต่ว่าอาศัยดนตรีพอเราปลูกฝังอย่างนี้อย่างน้อยเด็กก็มี concept เปรียบเทียบสิ่งที่เขาทำอยู่กับวิถีชีวิตที่มันควรจะเป็น
การเดินทางของวงออเคสตราเยาวชนเทศบาลนครยะลาในช่วงเวลาเกือบสองทศวรรษคือการส่งเสริมให้เยาวชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และพัฒนาตนเองไปสู่ความเป็นเลิศในจำนวนนี้มีเยาวชนประจำวงที่ตั้งใจจะใช้ความสามารถทางดนตรีของตนเองในการต่อยอดสู่อนาคตทางการศึกษาเช่นกัน
ก็คือเห็นคลิปที่เขาเล่นเปียโนแล้วก็รู้สึกว่าเออเท่แล้วแม่หนูก็เห็นค่ะว่ามันมีออเคสตรายะลาแล้วก็เห็นว่ามันเรียนฟรีด้วยมีข้าวกินฟรีอะไรก็เลยให้ลูกลองมาเรียนค่ะก็เข้าตอนประมาณปห้าปหกเนี่ยแหละค่ะจนพอมาตอนนี้ก็ อยู่มาเกือบจะครบห้าปีแล้วค่ะ
เริ่มต้นมาจากการที่ตอนแรกค่ะ เราไม่ได้เรียนอยู่ที่สถานที่นี้ แต่ว่าเราเรียนอยู่ที่สถานที่อื่น แล้วเขาดันมาใช้งานนะคะเราก็เลยมาเรียกเรียนสถานที่นี้ แล้วก็ได้เป็นการแบบอบรมได้ด้วย เรียนได้หลายห้อง แล้วก็เสริมการพัฒนาได้หลายด้านค่ะ รู้สึกดีค่ะที่ได้เจอเพื่อนๆที่นี่ แล้วก็ มีเพื่อนเยอะ มีคุณครูที่ดี คุณครูที่คอยปรึกษา แล้วก็สอนอยู่ตามสม่ำเสมอค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบในโรงเรียนนะคะ คณิตอะไรวิทยาศาสตร์อะหนูจะเป็นอะไรที่เข้าใจยากมากแต่ว่าพอได้เรียนดนตรีแล้วพอมันได้คิดอะไรเยอะแล้วอะค่ะหนูรู้สึกว่าสมองหนูมันคิดได้เร็วขึ้นค่ะแล้วก็มันเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้นแล้วก็บวกกับว่าสมาธิอะค่ะหนูเริ่มมีสมาธิในการทำสิ่งสิ่งหนึ่งมากขึ้นค่ะถ้าเรื่องอนาคตอะค่ะ หนู อาจจะไม่ได้ต่อดนตรีโดยเฉพาะแต่หนูก็ไม่มีวันลืมค่ะ เพราะว่ามันซึมซับไปแล้วแล้วมันชอบไปแล้วอะค่ะ ก็ไม่แน่อนาคตหนูอาจจะเป็นหมอเป็นทหารอะไร แต่ก็คือหนูก็ยังจะเล่นดนตรีของหนูอยู่ค่ะ
อยากจะไปถึงจุดข้าราชการค่ะ อยากเป็นครูค่ะ แล้วก็คิดว่าจะมุ่งทางดนตรีอย่างเดียวเลยค่ะ อยากเป็นครูดนตรีมากเลยค่ะ ก็อยากมอบความรู้ให้เด็กๆค่ะ
เสียงจากวงออเคสตราเยาวชนเทศบาลนครยะลา คือเสียงแห่งสันติสุขที่เยาวชนตั้งใจสร้างขึ้น ไม่ใช่แค่เพราะรักในเสียงดนตรี แต่เพราะพวกเขาอยากเห็นบ้านเกิด เป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสงบสุข และเข้าใจ รอยยิ้มของเยาวชนที่ได้ร่วมกันบรรเลง คือพลังสำคัญที่จะช่วยขับเคลื่อนสังคม ให้ก้าวไปสู่ความสงบสุขได้อย่างแท้จริง
ด้วยใจที่ศรัทธา และเธอจะหามันจนเจอ ตามฝันให้เจอ และเธอจะหามันจนเจอ ตามฝันให้เจอ